หนึ่งสองสาม
ค่ะนี่ก็อยู่ทางหมอจิตนะคะ ก็จะมา ซื้อนมให้น้องก็ซื้อไอติมให้นาริตะกับน้องนะคะ มาดูว่าที่นี่ที่โลตัสนาริตะ
ที่ซีเจค่ะ
จะที่ซีเจจะมี ไอติมที่มี ถ้วยมาขายมาวันตาม มาดู แม่ก็จะเอาไอติมก่อนนะ
เอาไปซื้อนมก่อนค่ะค่อยเอาไอติมค่ะ
เอาไอติมก่อน เอาเปิดยังไง อ่ะอันนี้บนลีลาให้น้อง
เอาวานิดาให้น้องแล้วอะไรอีกคะ
แล้วก็เอา ลีลาให้น้องแล้วก็เอาอะไรอีก เอาเงินเนี้ยเอาวันนี้เอาสีดำเนี้ย
ไหนลูก
โอเคเอาสี
ไหนอะไร
ดำเนี่ย
ไหนเอาอะไร
เอานี่ค่ะ
เอาอะไร
ใช่ไหมคะ หานี่กัน
นี่ไงนี่ไงน่าอร่อยจังเลย เอาไหม
ไม่ชอบ อัน
หนูหารอนะเดี๋ยวป้าไปเอารถเข็นก่อนนะลืมรถเข็น
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้
ไหนเอาอะไรเร็วมันจะละลายค่ะ เอาอะไรคะ
เดี๋ยวเลยไปเหรอ เดี๋ยวตรงนั้นเลยไปที่ไหนเฮ้ย
โอ้บนไหนดอกมาเลย
อันนี้นี่ คน
ไหนโอเค
อันนั้นมีอันสองอันนะ
ค่ะ อันนี้ให้ใคร
ให้กิน อันนี้ให้เกียว ป้าแบ่งคนละครึ่งให้นะป้านะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวจะแบ่งคนละครึ่งให้ป้า
ค่ะ
ป้าจับให้หน่อย
เอา เดี๋ยวไปเอารถเข็นก่อนค่ะรถเข็นอยู่ข้างนอกค่ะ
ไม่เอาเอานี้ดีกว่า
ไม่เอาใส่นมค่ะซื้อนมด้วย
เอา
เอายืนรอยืนรอก่อนป้าไปเอารถเข็นให้
ไม่ได้ไม่ได้
เอายืนรอไปเอารถเข็นก่อนค่ะยืนรอยืนรอก่อนเดี๋ยวไปเอารถเข็นก่อน
ไม่ได้
ไปเอารถเข็นก่อนค่ะ คนที่บ้านหลักของคนที่ใส่รถเข็นห่อ
น้อง
ทุกสูตร44 บาท
มาค่ะยืนรอก่อน
มีสูตรที่ร่วมรายการ99 บาทซื้อ1แถม1วาสลีนโลชั่นไวท์ UV 320 มิลลิลิตร
เอาใส่เอาใส่ค่ะ ไปอุ้ยที่ขิมแห้งเหรอคะ
เจ็บมือใส่
เอาไปเอานมไปเอานม
ป้าเดี๋ยวกันก่อน
เดี๋ยวมาเอานมก่อนค่ะมา
ป้ามา
เดี๋ยวเอานมก่อนเอานมก่อน
ป้ามานี่
เอานมก่อนค่ะ
มานี่ก่อน
มาเอานมก่อนค่อยเอาขนม
มา
นี่เดี๋ยวเอานมก่อนนี่เห็นแล้วนี่ อ่ะถือไว้ถือก็ให้ป้า
หยุดก่อนหยุดก่อน เดี๋ยวซื้ออันนี้ให้น้องก่อน
โอ้น้องไม่กินแล้วลูก อ่ะถือให้ป้าก่อนป้าเอานมก่อนเลยเร็ว
โอเคเดี๋ยว
อ่ะถือกล้องให้ป้า
ให้ เดี๋ยวหนูเอานมคนหนูเอานมให้
นี่ของน้องนี่ นี่เอาได้ไหม
จะเอาได้เหรอ
เอาถือให้ป้าป้าเอาค่ะเอาถือ
มาเดี๋ยวหนูถือเอง
เอาถือกล้องให้ป้าก่อน
มา
เอาได้ป่ะเอา
อันนี้อันนี้
อันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ
โอเค
อ้าว เอาถือกล้องให้ป้า
ยังเอาออกมาก่อนเดี๋ยวหนูอุ้ม ป้าเอาออกมาให้หนูแล้วป้าก็เอาอุ้มให้หนู
เอายกขึ้นมา
ไม่ได้อ่ะ
อ่ะถือให้ป้าถือกล้องให้ป้า
เดี๋ยวป้าใช้มือเดียวได้ไหม
อ่ะถือ
ป้าใช้มือเดียวได้ไหม
เอาถือ FC วินหัว
เป็นไหมเนี่ยป้า
โอ้ FC วินหัวแล้วลูก เอาลา FC ก่อน
ยังไม่ลามาทุกคนมาไปกิน
เดี๋ยว let's go let's go เดี๋ยวมา ขอรองเท้าด้วยนะ รองเท้า
ว้าว แม่ไป
ไหนไปเลยเร็ว
อ๋อพี่คนนี้
วัน
ปีมา
เดี๋ยวระวังนะ ปีนมา เดี๋ยวแม่ต้องปีนแล้วนะ เดี๋ยวดูดิ เดี๋ยว one two three
ไป
อันนี้เป็นบัตรสมาชิกแรก
แกะไหมพี่เบ้นขอเหรียญหน่อย เอาแกะไหมครับ เขียนได้ไหมครับ เอาประกอบให้นะ เดี๋ยว ไม่ได้แล้วครับ เอาอีกไหมอ่ะ เอาอีกนะครับ แค่ทำประกอบให้ก่อนครับ นี่ได้แล้วได้แล้ว นี่ นี่แป๊บครับแป๊บครับ นี่ได้แล้วได้แล้ว ใจเย็นนะ
บ้าน ทำไมรับแม่ เราไม่ใช่ของทางร้าน
นี่ดูเดี๋ยว
ได้แล้ววะ
เอาหยิบเลย
หยิบมาหยิบมาเร็ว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  เฮ้ย limited ด้วย
อุ้ย
ฟ้า
แต่ว่าเอาเก็บไหมครับ
ได้อันดี limited ด้วย แต่ไม่รู้อะไร เพราะมีไม่กี่ลูกนะสีฟ้าน่ะ
ห้องน้ำครับ
แล้วตัวอะไรอ่ะ
ลุ้น เฮ้ย
จะบอกได้ธานอส
เหมือนจะใช่
ใช่ธานอสสีม่วง เป็นหัวธานอส
เดี๋ยวเดี๋ยว เย้ เอากลับบ้านเอาเดี๋ยวนี่นะครับ เอากลับบ้านเร็ว ไป
เดี๋ยวไปแล้ว
หาแม่ปะ